ยัง105.4ครับลด 0.4
สี่
แล้วผมเพชรดารา ยาวินครับ
อ่ะเวดาราผมยาวเลยวันนี้เดี๋ยวเย็นนี้ต้องตัดผมใหม่นะวันนี้เราเจอใคร
เกี่ยวกับปฏักทองคำครับ
เคยชกเขาไหม
ไม่เคย
วันนี้กี่กิโลหรือเป็นปอนด์
เป็นบอล
ร้อยเท่าไหร่
105 ปอนด์
มาพอดีแล้วขาด
พอดีครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนอะ
ซ้อมอยู่ ตรงนี้ครับแต่ว่าไม่เพิ่ง
เพิ่งกลับมา
มาอยู่ค่ายสตี
อ๋อของพี่ด้วงอะนะ เราเป็นมวยฝีมือมวยเข่ามวยมัน
ได้ทั้งหมดครับ
ได้ทั้งหมดนะหายไปนานไหม
นานแล้ว
กี่ปีได้
ไม่ถึงเบี้ยวแต่ว่าไม่ได้ชกหลายเดือน
อ๋อแล้วร่างกายคิดว่าวันนี้ยังไง
ใช่ได้ครับ
ได้นะเราสูงเท่าไหร่ครับ
160 บาท
น้ำหนักของเราปล่อยๆเท่าไหร่
149 50ครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
มาครับ
ก่อนหน้านี้ชกมวยมารวมๆเท่าไหร่ได้ สักกี่ครั้งนะ50-60ได้ไหม
ไม่ถึงครับ
ไม่ถึง40มีไหม
ไม่ถึงครับ30ได้
อ๋อ30กว่าครั้งนะ ที่ชกล่าสุดชนะใครจำได้ชนะแพ้ใครจำได้
ไป
นานแล้วอาจจำไม่ได้กี่โลวันนั้นชก
นั่นยก100 ปอนด์
อ๋อวันนี้105นะโตวันโตคืนอ้าวลูกหลานจากจังหวัด
สุราษฎร์
สุราษฎร์เอาเด็กสุราษฎร์ฝากแฟนคลับเชื่อนะวันนี้
ฝากเชียร์เด็กสุราษฎร์ด้วยครับผมเป็นดารา
โอเค